ปัญหาหลักของอาชีพที่เกี่ยวข้องกับภูมิปัญญาเก่าแก่ก็คือขาดผู้สืบทอดเพราะว่าต้องใช้เวลาเรียนรู้และก็ลงมือฝึกฝนที่ยาวนานนะครับแต่คนรุ่นใหม่ที่อำเภอทาทุ่งหลวงที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนแหล่งผลิตงานไม้แกะสลักที่มีชื่อเสียงก็นำเทคโนโลยีและความรู้งานศิลปะมาปรับใช้แล้วก็เรียนรู้สืบทอดงานพร้อมใช้ช่องทางออนไลน์เป็นการเพิ่มยอดขายติดตามจากรายงานคุณเกษมแซ่กือครับ
การนำคอมพิวเตอร์เข้ามาออกแบบและแกะสลักผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อให้ได้ชิ้นงานตามที่ลูกค้าต้องการ ถือเป็นการต่อยอดอาชีพช่างแกะสลักไม้ ของนายธีรพงษ์ใหม่กาด คนรุ่นใหม่ในตำบลทาทุ่งหลวงอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน เพราะการแกะสลักไม้ ถือเป็นอาชีพที่ชาวบ้านที่นี่ทำกันมาหลายชั่วอายุคน
พอดีจะรับงานแบบลูกค้ามาสั่งทำเราถึงทำเนี่ยครับเราไม่ได้เน้นแบบทำทีละเยอะๆแบบเดิมๆซ้ำๆรอลูกค้ามาซื้ออะครับ เพราะว่าจะมีต้นทุนอะไรเราซื้อไม้ซื้ออะไรมาเก็บไว้รอเวลาขายเนาะครับ เราจะเน้นแบบ รับรอลูกค้ามาสั่ง หรือว่าเอาแบบเสนอลูกค้าไปอะครับ ถ้าลูกค้า ชอบตกลงก็รับทำแบบตามแบบลูกค้าสั่งเนี่ยครับ
เช่นเดียวกับนางสาวธารรักษ์ลินเชื้อ ที่ตัดสินใจกลับมาช่วยกิจการของครอบครัว ใช้ความรู้ด้านศิลปะที่เรียนมา ลงสีทำให้ชิ้นงานมีความสวยงามและโดดเด่นมากขึ้น
จะเป็นของ pre-order
พร้อมใช้ช่องทางออนไลน์ในการสื่อสารกับลูกค้าทำให้มีคนสนใจและสั่งซื้องานไม้แกะสลักมากขึ้น
ก็เลยไม่ค่อยเยอะ ตอนนี้ก็ นำสินค้าที่เรามีลงโพสต์ขายบ้างก็มีลูกค้าสนใจมาบ้างก็ติดต่อเข้ามา ก็ส่วนมากของเราก็จะเป็นงาน pre-order ค่ะ เป็นงาน pre-order ไม่ได้สต็อกของไว้เยอะเท่าไหร่ค่ะ ก็จะทำตามคำสั่งลูกค้า ลูกค้าอยากได้แบบไหน แล้วก็ไปพูดกับช่างติดต่อช่างอีกทีว่า ลูกค้าอยากได้สไตล์แบบนี้นะ เป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆ อะไรแบบประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็จัดส่งให้ลูกค้า ติดต่อลูกค้าค่ะ
ตำบลทาทุ่งหลวงอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน มีชื่อเสียงเรื่องการแกะสลักไม้มานาน เพราะส่งขายไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ อย่างบ้านถวายจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงจังหวัดอื่นๆ และบางส่วนขายต่างประเทศด้วย แต่ปัจจุบันมีอาชีพนี้น้อยลง การที่คนรุ่นใหม่บางส่วนหันกลับมาสานต่อ และนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ เชื่อว่าจะเป็นการปรับตัวและเป็นการอนุรักษ์อาชีพนี้เอาไว้
เยาวชนรุ่นหลังเนี่ยเพราะว่าเขาเก่งในเรื่องของคอมอยู่แล้วแนวคิดเนี่ยจากคนดั้งเดิมเนี่ย มันก็จะไปอีกรุ่นหนึ่งแต่รุ่นใหม่เนี่ยวิธีคิดของคนรุ่นใหม่นี้อาจจะต่างกับเราไป แล้วก็ มันความละเอียดเนี่ยคือชิ้นเล็กๆเนี่ยคือมันสามารถ ตอบโจทย์ได้ดีเลยผมว่านะในเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย อันนี้ผมคิดว่าในมุมมองของผมเองนะแต่ว่า ในเรื่องของฝีมือเนี่ย ก็ยังมีคนอยู่เยอะอยู่ยังมีการสืบทอดอยู่แต่ว่า ระบบของการผลิตเนี่ยมันอาจจะต่างไปจากดั้งเดิม
ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 อาชีพแกะสลักไม้ในจังหวัดลำพูนต้องหยุดชะงัก ช่างบางส่วนตกงาน แต่หลังสถานการณ์คลี่คลาย ขณะนี้เริ่มมียอดสั่งซื้อเข้ามาบ้างแล้ว ชาวบ้านจึงเริ่มกลับมาทำงานอีกครั้ง ยิ่งรัฐบาลเปิดวีซ่าฟรีให้กับนักท่องเที่ยวจีนและคาซัคสถาน รวมถึงเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจ จึงเชื่อว่าจะส่งผลดีด้านการท่องเที่ยวในภาคเหนือให้คึกคักขึ้น เกษมแซ่กือไทย PBS รายงาน